สวัสดีครับ ผม CM ชัยยานะครับ วันนี้พามาดูบ้านพร้อมที่ดินนะครับตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นบ้านจริงๆ เป็นบ้าน2ชั้นนะครับ ด้านชั้นบนยังไม่ได้ก่อนะครับ ก็ทำเป็นดาดฟ้าสามารถต่อเติมได้นะครับ ตรงนี้มี1ห้องนอน แล้วก็เป็นห้องโถงใหญ่ แล้วก็ห้องครัวห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ หรือว่าจะเหมาะจะทำเป็นพวกร้านกาแฟนะครับ พื้นที่ก็อยู่ที่1ไร่ 44 ตารางวานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะครับ พอดีเจ้าของอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวมีรูปภายในให้รับชมนะครับ ติดถนนหลักด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ติดถนนทั้งสองด้านของที่ดินนะครับ แล้วก็ติดลำเหมืองนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมพาเดินดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ก็บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ ตรงนี้ใกล้คุ้มเสือร้านอาหารนะครับ แล้วก็ร้านกาแฟ แล้วก็พวกรีสอร์ทนะครับโซนนี้ ด้านนี้จะเป็นด้านถนนหลักนะครับ ก็ติดลำเหมืองนะครับ แล้วก็เป็นถนนนะครับ พื้นที่กว้างนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนรอบๆบ้านนะครับ สามารถที่จะมาถมบ่อน้ำ นี้ก็จะเป็นด้านหน้าติดถนนนะครับ ถนนหลักก็จะเป็นลำเหมืองนะครับ น้ำก็ไหลตลอดนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็ด้านหน้าติดถนนหลัก ตรงนี้ก็ด้านหัวมุมติดถนนด้านข้างนะครับ ก็เดินทางออกเส้น 1096 นะครับ แม่ริมสะเมิงนะครับ เพียง 1.5 กิโลเมตรนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะถมพวกบ่อได้นะครับ ให้เหลือแต่พวกลำเหมืองนะครับ ก็จะมีพื้นที่ว่างอีกเยอะนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นด้านที่ติดถนนด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูด้านข้างก่อนนะครับ คนดูแลตลอดนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านข้างของบ้านนะครับ ของพื้นที่ของที่ดิน ข้อเสียตรงนี้นะครับ เข้าไปด้านในอีกนะครับ ด้านในนู่นนะครับ ก็จะเป็นป่าช้านะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยเท่าไหร่กับป่าช้าทางเชียงใหม่ แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ เพราะว่ามันก็ห่างกันไกลอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็จะบอกทุกท่านไว้ก่อนนะครับ เพราะบางท่านไม่ชอบก็จะได้ไม่มาดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขตสาธารณะนะครับ ที่ต้นไม้แห้งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเดินด้านหลังของบ้านอีกทีหนึ่งครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินด้านข้างของตัวบ้านนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตอนที่ผมมาถ่ายตอนนี้ก็กำลังประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ แดดกำลังตกเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงด้านหลังนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ของที่ดิน ก็พื้นที่ก็จากชานะครับ ไปถึงรั้วนะครับ ถึงรั้วนะครับ ก็จะมีแนวรั้วหมดนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของบ้านนะครับ สามารถที่จะต่อเติมได้นะครับ ตรงนี้ทำเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ หรือถ้าไม่ชอบก็ทำเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหารได้นะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับ ตรงนี้ ครับผม ก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ มีแอร์ให้ด้วยนะครับ2ตัว มีตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับ ตรงนี้ และมีต้นไม้เต็มพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพมุมสูงให้ท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 088-805-3701 ID Line CM แล้วก็24 ตัวละ CM นะครับ ที่ดินผืนนี้นะครับ ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ที่ 18 กิโลเมตรนะครับ ก็เดินทางออกเส้น 107 ก็ประมาณ 1.5 กม.หรือว่า 1,500 เมตรแค่นั้นนะครับ ก็ใกล้มากนะครับ พวกตลาดสดโลตัสบิ๊กซีก็ใกล้เคียงมากนะครับ ไม่ไกลเลยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านถนนหลักนะครับ แล้วก็เป็นถนนรองตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าด้านข้างได้นะครับ ติดถนน2ด้าน บ้านสวยบรรยากาศดีนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ